ครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเสนอทริคใหม่ๆนะสำหรับ การไล่น้ำมันเบรก นี่ครับเดี๋ยวจะมาให้ดูกันครับว่าการไล่น้ำมันเบรกของผมตอนเนี้ยมันถูก พัฒนาเป็นยังไงนะแล้วก็ในไทยก็ยังไม่ค่อยเห็นมีใครเขาทำเท่าไหร่นะ ก็จะมาทำให้มันไล่ง่ายขึ้นนะครับจากที่ ก่อนหน้านี้ก็จะไล่แบบว่ามือเบรกแบบกำไปกำมาอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ เป็นพวกแวคคัมมั่งอะไรมั่งหลายๆอุปกรณ์ที่ผมมีนะผมมีหลายหลายตัวหลายแบบมากเลยฮะกับการไล่เบรกของผมเนี่ย เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะ นี่ อันนี้ผมก็มีนะครับไล่เบรกด้วยสุญญากาศนะครับ เป็นระบบดูดนะครับใช้ลมช่วยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า มัน ผมไล่ไม่ได้นะอันนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันก็เลยใช้วิธีที่เคยใช้ประจำครับก็นี่ครับอย่างเช่นสลิงฮะสลิงก็ใช้อยู่เป็นประจำครับแต่ทีเนี้ย สลิงเนี่ยมันแตกบ่อยนะมันแตกแล้วก็ลูกยางเนี่ยมันเสียบ่อยเวลาเจอมันเบรกมันกัดอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาใช้วิธีอีกทีนึงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ครับก็จะเป็นระบบดันเหมือนกันนะครับดันเหมือนสลิงนะครับแต่ว่าทีเนี้ยเราจะดันด้วยระบบไฟฟ้าครับดันด้วยมอเตอร์นะ ก็คือหลักการของมันครับ เติมน้ำมันเบรก ใส่ในนี้ครับสักครึ่งหนึ่งครับ อันเนี้ยเดี๋ยวต้องมาบอกก่อนว่ามันคืออะไรนะครับมันก็จะเป็นถัง ปัดน้ำฝนของรถยนต์เนี่ยครับ เราจะไปหาของเก่าๆมาก็ได้นะครับแต่เนี้ยผมไม่หานะผมซื้อใหม่เอาเลยครับเพราะว่าเราจะได้ทรงที่เราต้องการนะ นี่เลย ตอนนี้ก็กำลังจะทำขาครับ ทำขาตั้งให้มันดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยทำติดตั้งระบบไฟต่างๆครับจะได้ใช้งานง่ายๆนะ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดอะไรเงี้ยครับนี่ให้มันใช้งานง่ายขึ้น โอเคก็เดี๋ยวมาทำขาครับแล้วก็มาไล่ให้เพื่อนๆดูกันว่ามัน ใช้ยังไงนะครับ นี่ครับ ขาที่เราจะเอาไว้ถือและไว้ตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมติดอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม โอเคเอาไปเชื่อมเลยสูงประมาณนี้ก็พอละ ก็เดี๋ยวสวิตช์ครับสวิตช์กดติดปล่อยดับนะผมจะเชื่อมติดไว้ตรงนี้นะครับนี่เวลากดจะได้ใช้งานง่ายๆครับ โอเคครับตอนนี้ฐาน ขาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ประกอบนะเตรียมจะเดินสายไฟเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาเดินสายไฟครับที่จะเตรียมไว้นะก็เอาไว้ใช้กับไฟ 12 โวลต์นะครับกี่แอมป์ก็ได้เพราะว่ามันใช้ไฟนิดเดียว อันนี้ก็หลักการเดินไฟของผมนะครับจริงๆเนี้ยมันเข้าบวกลบได้เลยนะครับบวกลบที่แบตเตอรี่ได้เลยมันก็ติดเลยแต่ทีนี้ผมจะมาผ่านสวิตช์นะครับกดติดปล่อยดับอย่างนี้ครับ หนึ่งเส้นครับนี่ครับดูครับหนึ่งเส้นครับเราก็ดำนะ ไปลอยที่ดำเลยครับแล้วก็แดงเนี้ย สมมุตินะครับ สมมุติว่านี้แดงเนี่ยมันต่อถึงกัน เนี่ยมันต่อถึงกันมันติดเลยฮะเนี่ย เห็นไหมมันติดเลยแต่เนี้ยผมจะมาคร่อมผ่านสวิตช์ครับนี่เห็นไหมเราก็ตัดครึ่งแล้วตัดครึ่งเลยถ้าต่อกันติดเห็นไหมครับต่อตัดครึ่งแล้วก็
อืม
นี่มาผ่านสวิตช์นี่ครับ
อืม
มาผ่านสวิตช์ตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะกดติดได้ครับ โอเคเดี๋ยวมาเชื่อมครับ สวิตช์ก็จะเป็นแบบสองขานะครับต่อฝั่งไหนก็ได้ครับ
ว่า
อ่ะนี่ครับ แล้วเราก็ นะมันกดติดได้แล้ว นะ
ลองนะ
อ่ะกดเลย นี่ครับเราก็ท่อหดให้เรียบร้อยครับ นี่
<laughs> มันจะไม่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ไหม้ค่ะ มันเราหดได้ลูกเห็นไหม โอ้เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ ร้อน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  เห็นไหมร้อย โอเคเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งานแล้วนะ ไป อันนี้เราก็ใส่ปลอกแล้วครับ จริงๆสายตรงนี้มันเป็นสายน้ำที่เขาให้มานะครับก็เป็นสายแบบที่ไปฉีดกับรถเนี่ยครับมันจะใส่กับอันนี้ได้พอดีนะ นี่ครับเขาจะมีตัวดูดอยู่ในถังนี้นะครับ ดูดจากนี่ออกนี่ครับ หลักการมันเหมือนสลิงเลยนะครับไว้ใช้ดัน แต่ว่าเรา จะดันด้วยมอเตอร์แทนนี่เพราะว่ามันเป็นความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่วนปลายเนี้ยเนี่ยครับพอออกมาจากถังใช่ไหมปลายเนี้ยมันก็จะมาเข้า ไอตัวคายของปั๊มเบรกนี่ครับ นี่แล้วตรงเนี้ยเราก็เตรียมคายไว้นะครับ นี่เดี๋ยวจะมา อธิบายตอนทำอีกที จะได้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ ผู้เชี่ยวชาญในการไล่เบรกนะฮะ ก็ ชำนาญที่สุดแล้วครับสำหรับคนนี้ เชิญครับ <laughs> ก็ครับปกตินะครับ ทุกครั้งที่เราจะไล่นะเราจะต้องเติมน้ำมันเบรกข้างบนใช่ไหม ข้างบนนี้ครับแล้วให้เต็มใช่ไหมครับแล้วก็ ให้มาเต็มสาย เต็มสายนะครับแล้วก็เราก็ถึงจะมาคลายตรงนี้ใช่ไหมครับกำเบรกถึงจะมาคลายตรงนี้ครับแต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับขันน็อตให้แน่นหมดเลยนะครับ แล้วเราจะมาไล่จากปั๊มล่างแทน อ่ะเดี๋ยวเราก็อย่างแรกที่ทำครับเติมมันเบรกไปเลยครับครึ่งหนึ่งนะ นี่ครับเติมไปเลยครับ เพราะว่ามันเหลือแล้วก็เทกลับคืนได้ครับ ให้ดีนะครับเติมให้น้ำมันเบรกเนี่ยมันเยอะเข้าไว้นะครับเพราะว่าถ้ามันน้อยเกินไปเงี้ยถ้ามันดูดนะสมมติมันขาดสายเงี้ยมันจะดูดอากาศเข้าไปนะครับ แนะนำครับให้มันเติมเยอะๆเข้าไว้ครับ เพราะตัวดูดอ่ะมันจะอยู่ตัวดูดเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่ามอเตอร์นิดนึงนะครับ เนี่ย เติมให้เยอะเข้าไว้ครับ หมดเนี่ยครับพอเต็มพอครึ่งแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไปเลยครับนี่ปิดฝาให้แน่นไปเลยกันกระเฉาะนะครับนี่ เดี๋ยวตรงเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปฉีดเล่นนะเพราะ มันดันแรงมากนะ มันปี๊ดป๊าดเลยครับ นี่ ไว้ใกล้ๆเลยตรงนี้ก็นี่ครับเข้านี่นะ ปลายสายครับที่มาจาก ปั๊มเบรกเนี่ยครับ นี่หม้อเบรกเนี่ยนะเข้ามานี่เลยครับ มาเสียบตรงนี้แล้วเอาเบอร์10นี่มาคลายตรงนี้นะครับ บางปั๊มก็จะเบอร์8นะครับบางปั๊มก็จะเบอร์10แต่ในปั๊มนี้จะเป็นเบอร์10นะครับ คลายเลยครับ โอเคก็คลายไว้เยอะนะ โอเคพอคลายแล้วทีนี้ครับ เราสังเกตนะครับ เดี๋ยวมันจะดันจากเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็เราก็ไปส่องดูที่ปั๊มบนอีกทีนึงครับเห็นไหม ระวังมันล้นครับพอมันล้นปุ๊บเราก็ดูดจากตรงนู้นมาครับเอาอะไรดูดก็ได้ทำไงก็ได้มันออกจากกระปุกเบรกครับ มาเติมในนี้ เดี๋ยวลองกด ไปยัง ปุ๊บปุ๊บไปยัง ตอนนี้กดแล้วนะครับ ดูครับเริ่มมาแล้วนะครับเห็นไหม มันจะมาเป็นฟองอากาศมาเลยนะครับเห็นไหม ตามมาเลย กดค้างมาเลย ปุ๊บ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 มาเลยครับเห็นไหมขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ เนี่ยครับเราจะไล่ เปิดตรงนี้ครับจนกว่าจะหมดฟองอากาศนะครับ นี่ครับ ครับพอมันเริ่มเต็มตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเตรียมจะออกเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาขันล็อกตรงนี้ด้วยครับ นี่ตรงที่เราคลายไว้เนี่ยครับ ตรงนี้นะขันมันแน่นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราจะกดอีกครั้งเราค่อยมาคลายใหม่ ครับเดี๋ยวพอเราถอดจากเนี้ย เพื่อที่จะไปดูดตรงนู้นมานะครับใช้ตัวมันเองนี่แหละครับดูด
เราเอาสายแย่ในกระปุกเบรกได้เลยนะครับเราไม่ต้องติดปั๊มหรือมอเตอร์นะครับเพราะว่ามันดูดเองครับจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับแป๊บเดียวมันดูดออกหมดเลยครับ
ครับตอนนี้ดูดหมดแล้วโอเคก็เดี๋ยวไปอยู่ที่ข้างล่างเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ก็ทำแบบเร่งด่วนหน่อยนะครับ นี่ครับรอบสองนะครับ รอบสองก็เริ่มใสขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมมีฟองอากาศบ้างฮะ
ช่วยกำก็ได้นะ
ฮะ
ช่วยมันกำก็ได้นะพี่ ช่วยทำให้หน่อย
นี่
พอ ปั๊มเลย
นี่ฮะเริ่มใสครับแต่ก็ยังมีบ้าง เหมือนเดิมครับพอเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็เอามันออกจากกระปุกนะครับไม่ว่าจะวิธีอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวมันเองครับดูดนะนี่ครับเห็นไหม แค่จุ่มสายมันก็ดูดกลับเองแล้วครับเพราะว่าจากที่สูงลงที่ต่ำนะครับ โอเค อันนี้รอบจะรอบสามครับเพราะมันเต็มกระปุกก่อนนะครับ เริ่มไม่ค่อยมีฟองแล้วครับ
น่าจะได้แล้วป่ะ
อันนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ครับเรามาลองกำเบรกดูครับ
กุ้งว่ะ เออ
นี่ครับตึงแล้วนะครับ เห็นไหมแทบจะไม่ต้องไล่อะไรเลยครับตึงเลยครับตึงเปี้ยเลยฮะ นี่ ตึงเลยครับ จบเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเอาชัวร์เราก็คลายตรงนี้สักทีนึงครับเห็นไหมไล่ปกติแต่ผมว่าตอนนี้มันตึงละโอเคละ ข้างหลังเสร็จแล้วครับจบแล้วนะเดี๋ยวมาไล่ข้างหน้าต่อมาข้างหน้ากันต่อครับ เหมือนเดิมครับ อันเนี้ยสายมันสั้นครับไม่น่าจะถึง3รอบเหมือนข้างหลังครับ2รอบก็น่าจะเต็ม อันนี้เบอร์8เหรอ นี่ฮะ
อากาศเย็นเลยละ
ปั๊มหน้าเป็นเบอร์8นะครับ นี่ มาดูครับ เห็นไหมครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ฮะข้างหน้าแทบจะไม่มีฟองแล้ว จบในรอบเดียวเลยไหมน่ะ
ไม่สักลองเผื่อ
ข้างหน้าก็เอาชัวร์ครับ2รอบดีกว่าครับ
ต้องเบิ้ลเนี่ยต้องเบิ้ล
เบิ้ลนะต้องเบิ้ลนะ
เบิ้ลไหมนะ
โอเคนี่ครับเห็นไหมไม่ต้องติดเครื่องฮะมันก็ดูดกลับเองเลยนะ โอเคนะครับทำแบบไวๆนะ เห็นไหมครับ ใสเลยครับ อันนี้ไม่มีฟองครับอันนี้สวยงามครับ แจ๋ว โอเคครับเท่านี้ ตึงไหม ตึงไหมอันนี้
เนี้ย
ตึงเปี้ยเลยใช่ไหม
เนี้ย
นี่ครับเห็นไหม2รอบจบแล้วครับ
เบรกว่ะ
จบเลยครับมันจบแล้วมันจบแล้ว นี่ครับจบเลยครับตึงเปี้ยเลย เรียบร้อยครับแค่นี้เองกับอุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ง่ายดาย เห็นไหมครับเท่านี้ครับแป๊บเดียวไม่ถึงกี่นาทีได้เนี่ย
5 นาที
5 นาที จากปกตินี่ ไล่เป็นวันนะครับเผลอๆไม่จบด้วยนี่ครับคืออุปกรณ์ที่เราสร้างขึ้นมาจาก1วันก็เหลือ5นาทีนะ มันอาจจะ การไล่เบรกมันเป็นอะไรที่แบบมันพูดยากนะ คือถามใครให้ใครสอนมามันก็ได้แต่ฟังมาดีครับแต่ว่าเวลาทำจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาสอนเท่าไหร่นะ ก็อาศัยแบบประสบการณ์หลายๆท่านนะ ก็ไปขอความรู้มาแต่ทีนี้เราก็จบด้วยเครื่องนี้ แจ๋วแหวว ก็ครับเพื่อเพื่อนๆจะเอาไปทำตามนะครับก็ถ้ามันเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มันต้องเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำรถหลายๆท่านแน่นอนครับ ต้นทุนก็ ไม่ถึง500 บาทนะอยู่ประมาณสัก200-300ได้มั้งกับแบตอีกลูกหนึ่งนะมีใช้แค่นี้ ก็ถ้าชอบยังไงครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวจะมีอะไรมา ให้ชมอีกก็ติดตามไว้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปก่อนกับการไล่เบรก ครับ มือนี้แบบ